ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันจะได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายในต่างจังหวัดตามที่ตั้งใจไว้ ธุรกิจที่สร้างมากับมือก็มีมูลค่าทะลุหมื่นล้านแล้ว เป็นไปตามที่ฉันวาดฝันไว้ทุกประการ นิดา เข้ามาหาฉันหน่อย
ค่ะ ท่านประธาน มีอะไรให้ดิฉันรับใช้ค่ะ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้ไม่อยู่ที่บริษัทแล้วนะ
หมายความว่ายังไงคะท่านประธาน
นับตั้งแต่วันที่ฉันสร้างบริษัทนี้ขึ้นมา เวลาได้ล่วงเลยมาหลายปี จนธุรกิจของเราเติบโตอย่างมหาศาล มีหุ้นส่วนจากหลายแคว้นเข้ามาร่วมลงทุนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ก่อนหน้านี้ฉันเคยสัญญากับตัวเองว่า เมื่อประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการแล้ว ฉันจะใช้ชีวิตแบบสุขสบาย เรียบง่าย และพอเพียงในชนบท เอาล่ะ นับจากนี้ไป ฉันจะแต่งตั้งให้เธอเป็นประธานบริษัทคนใหม่ เธอจะต้องดูแลบริษัทในเครือทั้งหมด เจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศ
อะไรนะคะ ท่านประธานเฉิน
เธอได้ยินไม่ผิดหรอกนิดา นับจากนี้อำนาจอยู่ในมือเธอแล้ว ขอให้เธอปกป้องและดูแลธุรกิจของเราให้เป็นอย่างดี อย่าทำให้ฉันผิดหวัง
รับทราบค่ะท่านประธาน โปรดเชื่อใจในตัวดิฉัน ดิฉันจะทุ่มเททำงานอย่างสุดกำลัง เพื่อไม่ให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอน
อืม แล้วฉันจะไปที่ไหนดีนะ เอาเป็นเมืองนี้ก็แล้วกัน บรรยากาศดูร่มรื่นและน่าพักผ่อนดี
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าเอาของของฉันไป
ฮ่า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 หุบปากไปเลยนางตัวดี ก็แกติดหนี้ฉันมาหลายเดือนแล้วไม่ยอมจ่ายสักที ฉันก็ต้องมายึดทรัพย์เป็นธรรมดา
ได้โปรดเถอะค่ะ อาซิล ขอเวลาอีกไม่เกินเจ็ดวัน ฉันจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ได้แน่นอน
แกพูดแบบนี้มากี่รอบแล้ว สุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิม พวกแกเข้าไปในบ้านแล้วขนของทุกอย่างออกมาให้หมด
อย่านะ
ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่
แกเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย พวกแก อย่าไปสนใจมัน รีบขนของขึ้นรถไปให้หมด
ขอร้องละอาซิล
หยุดเดี๋ยวนี้ พวกคุณกำลังรังแกคนไม่มีทางสู้อยู่
ลังแกอะไรกัน นางผิงผิงนี่มันติดหนี้ฉัน แถมยังค้างค่าเช่าแร้นมาหลายเดือนแล้ว เมื่อไม่มีปัญญาจ่าย ฉันก็ต้องมายึดทรัพย์เป็นเรื่องปกติ
เธอติดหนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะใช้ให้เอง
ดูสารรูปตัวเองก่อนไหม แต่งตัวเหมือนขอทานแบบนี้ แกจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายกัน
ฉันมีเงินจ่าย บอกมาว่ากี่บาท
ทั้งหมดแสนห้าหมื่นบาท
อะไรนะ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันติดหนี้แกแค่เก้าหมื่นบาทเท่านั้น หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมาจากไหน
<laughs> ก็ดอกเบี้ยที่ค้างจ่ายฉันไงล่ะ
นี่ เอาไป แล้วพาพวกแกไปให้พ้นหน้าฉันซะ
นี่คุณ คุณเป็นใครกันคะ แล้วมาช่วยฉันทำไม
ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ฉันสัญญาว่าฉันจะรีบทำงานหาเงินมาใช้หนี้คุณให้เร็วที่สุด
ผมขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวค่ะ คุณ ฉันยังไม่มีที่อยู่หรือเบอร์โทรติดต่อคุณเลย คุณคะ เดี๋ยวสิ ตายจริง แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย จะหาเงินไปคืนเขาที่ไหน ในเมื่อไม่รู้เบอร์โทรกับที่อยู่ของเขาเลย
เท่าแก่ครับ บ้านหลังนี้ปล่อยให้เช่าอยู่ไหมครับ
มีว่างอยู่จ้า ว่าแต่พ่อหนุ่มต้องการเช่านานเท่าไรล่ะ
ผมกะว่าจะอยู่ที่นี่นานเลยครับ
ได้เลย พ่อหนุ่มจะย้ายเข้ามาอยู่เลยวันนี้ก็ได้นะ ค่าเช่าล่วงหน้าสองเดือน ส่วนค่าเช่าก็จ่ายทุกสิ้นเดือน จ่ายให้ตรงด้วยล่ะ ฉันขี้เกียจทวง
เปิดร้านขายผักน่าจะดีนะ ผักสดๆครับ ผักสดๆ ราคาถูก ผักปลอดสารพิษ เชิญทางนี้เลยจ้า
ผักขายยังไงจ๊ะ
คะน้าสามกรัมห้าสิบบาทจ้ะ
งั้นเอาให้ฉันสามกำ
ได้จ้ะ นี่จ้ะ
เอ๊ะ นี่มันคนที่ช่วยเราวันก่อนนี่นา ที่แท้เขาเป็นแค่พ่อค้าขายผักนี่เอง แล้วทำไมถึงมีเงินมากขนาดนั้นมาช่วยเราได้นะ คุณคะ ฉันตามหาคุณแทบแย่ คุณไม่ยอมให้เบอร์โทรหรือที่อยู่ก็ติดต่อกับฉันเลย ฉันไม่รู้จะเอาเงินไปใช้หนี้คุณยังไงเลยค่ะ ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ เป็นคนแถวนี้หรือเปล่า ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ผมชื่อเฉินครับ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน แล้วคุณล่ะ ชื่ออะไร
ฉันชื่อผิงผิงค่ะ เป็นคนในชุมชนละแวกนี้แหละ
อ้าว นึกว่าใคร ที่แท้ก็ชู้รักของนางผิงผิงนี่เอง เป็นแค่พ่อค้าขายผักนี่เองเหรอ นี่คงต้องเจียดเงินหมดทั้งชีวิตมาใช้หนี้แทนสิเนาะ
นี่อาซิล พวกเราก็ใช้หนี้พวกคุณหมดแล้ว แล้วจะมาตามราวีฉันทำไมอีก
นี่พวกแกต้องการอะไรกันแน่ จะมาก่อกวนพวกเราทำไม
ฉันก็ไม่ได้จะทำอะไรหรอก ฉันก็แค่สมเพชพวกหล่อน อีกคนเป็นชาวนากระจอก ส่วนอีกคนเป็นแค่คนขายผักงอกแงก เหมาะสมกันดีนี่ ไปเถอะพวกเรา อย่าอยู่ใกล้พวกโสโครกแบบนี้เลย เดี๋ยวจะติดเชื้อเอา
คุณคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษผมเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่เจ้าหนี้เก่าของฉันมาก่อกวนหน้าร้านคุณ
ไม่หรอก เรื่องแค่นี้ผมไม่ถือสาหรอก ว่าแต่อาผิง คุณแต่งงานหรือยัง
<laughs> ผู้หญิงบ้านนอกอย่างฉัน จะมีใครหยาบได้ล่ะคะ ทุกวันฉันก็ทำแต่งานตากแดดทั้งวัน แต่เงินก็ยังไม่พอยาไส้ แถมยังต้องมาเป็นหนี้เป็นสินอีก แล้วแบบนี้ผู้ชายที่ไหนเขาจะมาเอาฉัน
งั้นเรามาแต่งงานกันนะ ผมเองก็ยังไม่มีใคร
อะไรนะคะ เมื่อกี้คุณ หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ผมกับคุณมาเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายกันนะ
เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ เราเพิ่งรู้จักกันไม่นาน จะมาขอฉันเป็นภรรยาได้ยังไง แต่ว่าไป เราก็ยังติดหนี้เขาอยู่ การแต่งงานครั้งนี้ ถ้าได้เข้าไปดูแลรับใช้เขา ก็ถือว่าเป็นการทดแทนบุญคุณแล้วกัน ตกลงค่ะ ถ้าคุณไม่รังเกียจ
งั้นวันนี้เราไปจดทะเบียนสมรสกันเลยนะ
นี่ฉันเพิ่งจะแต่งงานกับคนที่เพิ่งรู้จักได้ไม่กี่วันหรอกเนี่ย อะไรกันเนี่ย ทำไมบ้านฉันถึงพองแบบนี้ ข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเลย ใครมาทำอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่าสะใจเว้ย
นี่พวกแกมาทำอะไรบ้านฉัน อาซิล คุณมารื้อข้าวของในบ้านฉันทำไม เราสองคนไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนี่
อะไรกัน แกยังลืมอีกเหรอ ว่ายังเหลือหนี้ค่าทวงถามที่ยังไม่ได้ใช้ฉัน
นี่ค่าทวงถามอะไรอีก เงินทุกบาททุกสตางค์ฉันก็ใช้ไปหมดแล้ว ทั้งต้นทั้งดอก
ก็ค่าทวงถามที่ฉันต้องเสียเวลามาทวงหนี้แกไงล่ะ จ่ายมาซะดีๆ
อะไรกัน มีแบบนี้ด้วยเหรอ นี่มันโกงกันชัดๆ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ห้ามใครแตะต้องเมียฉันเด็ดขาด เกิดอะไรขึ้น พิงพิง
คนพวกนี้มาพังบ้านฉัน และต้องการเรียกเก็บเงินค่าทวงถามหนี้ ซึ่งฉันก็บอกไปแล้วว่าฉันจ่ายไปทั้งเงินต้นและเงินดอกหมดแล้ว แต่มันไม่ยุติธรรมเลยค่ะ
อะไรนะ ค่าทวงถามอย่างนั้นเหรอ นี่มันบ้าชัดๆ นี่พวกแกคิดจะทำอะไรกัน เงินฉันก็ให้ไปหมดแล้ว แกยังมายุ่งอะไรกับเมียฉันอีก
ยุ่งอะไรงั้นเหรอ ก็เงินค่าทวงหนี้ของฉันไง เมียชาวนาจนๆของแกยังไม่จ่าย
นี่มันบ้าชัดๆ พวกแกขี้โกงนี่หว่า อย่ามาเล่นหัวหมอแบบนี้ ออกไปให้พ้นซะ
ออกไปให้พ้นงั้นเหรอ ฉันว่าพวกแกต่างหากที่ต้องไปให้พ้น ถ้าพวกแกยังไม่จ่าย ฉันจะพังบ้านหลังนี้ให้ราบ
ถ้าพวกแกกล้าแตะต้องอะไรสักอย่างในบ้านหลังนี้ ฉันเอาพวกแกตายแน่
นำหน้าอย่างพวกแกจะทำอะไรพวกฉันได้ ก็แค่พ่อค้าขายผักกระจอกกระจอกกับผู้หญิงชาวนาจนๆ
ถึงพวกฉันจะจน แต่พวกฉันก็มีศักดิ์ศรี ไม่โกงกินใครเหมือนพวกแก
นี่แก ว่าใครโกงกินฮะ ไอ้พวกขอทาน
อ้าว ลูกชายมาตอนไหนเนี่ย ทำไมไม่เห็นบอกแม่เลย
สวัสดีครับแม่ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอครับ
ก็ไอ้พวกขอทานสองคนนี่สิ ไอ้คนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายผักกระจอก ส่วนอีกคนเป็นชาวนาจนๆ มันไม่ยอมจ่ายหนี้ค่าทวงถามให้แม่ แม่ก็เลยจะมายึดของในบ้านมัน
นี่พวกแกติดหนี้แล้วไม่ยอมจ่ายอย่างนั้นเหรอ
ติดหนี้อะไรกัน พวกฉันใช้ไปหมดแล้ว
เฮ้ย เอาให้มันดีๆนะ นี่พวกแกกำลังจะบอกว่า แม่ฉันโกงพวกแกอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ไง เงินทุกบาททุกสตางค์ฉันได้ใช้ไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรต้องติดค้าง
นี่แกรู้ไหมว่าแกกำลังคุยกับใคร ฉันเป็นถึงผู้จัดการบริษัทอี้เฉิง หนึ่งในเครือของบริษัทมังกร บริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในย่านนี้ แค่ฉันพูดไม่กี่คำ ทุกคนก็ต้องสยบให้ฉัน ส่วนพวกแกเป็นแค่ขอทานจนๆ มีสิทธิ์อะไรมาต่อกรกับฉัน
เป็นแค่ผู้จัดการกระจอกอย่างนั้นเองเหรอ
นี่แกกำลังว่าลูกฉันกระจอกอย่างนั้นเหรอ ลูกฉันเป็นถึงผู้จัดการบริษัทอี้เฉิง บริษัทมหาอำนาจที่สุดในย่านนี้ แกจะพูดอะไรก็ให้ระวังปากหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกแม่ อาจจะเป็นเพราะพวกมันไร้การศึกษา เลยไม่รู้ว่าควรใช้คำพูดแบบไหน เอาเป็นว่าถ้าพวกแกขอโทษฉัน ฉันจะไว้ชีวิตพวกแก
ยังไงก็รีบก้มหัวขอโทษลูกฉันเดี๋ยวนี้
ก้มหัวให้ลูกแกอย่างนั้นเหรอ ลูกแกไม่สมควรด้วยซ้ำที่จะมาเหยียบย่ำอยู่บนพื้นที่ตรงนี้
ยังกล้ามาปากดีอีกเหรอ ระวังจะไม่มีที่ซุกหัวนอน พวกแก จับมันทั้งสองคนมัดมือไว้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าพวกแกกล้าแตะต้องตัวฉันกับเมียฉัน เอาพวกแกตายแน่
ยังจะมาปากดีอีก จะไม่มีที่ซุกหัวนอนอยู่แล้วยังทำเป็นปากเก่ง แกคิดว่าแกเป็นใครวะ
อีกไม่เกินสิบนาที แกได้รู้แน่ว่าฉันเป็นใคร ฮัลโหลนิดา ฉันให้เวลาพวกเธอสิบนาที ต้องมาถึงที่นี่โดยด่วน
ได้ค่ะท่านประธาน ดิฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
เมื่อกี้แกโทรหานิดา ประธานบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งบริษัทมังกรอย่างนั้นเหรอ นี่แกมีเบอร์เขาได้ยังไง อ๋อ อาจจะเป็นชื่อคล้ายกันก็ได้ คิดจะเล่นตลกกับพวกฉันอย่างนั้นเหรอ
แกคอยดูก็แล้วกัน อีกไม่เกินสิบนาที พวกแกทั้งหมดจะต้องก้มหัวให้ฉัน
ก้มหัวอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันต้องก้มหัวให้พวกแกนะ ฉันยอมเลียเท้าให้พวกแกเลยดีกว่า ว่ายังไงล่ะ
ได้ งั้นก็รอก่อนเถอะ นิดา พวกคุณถึงไหนแล้ว ฉันให้เวลาคุณอีกไม่เกินห้านาที ไม่งั้นพวกคุณเดือดร้อนแน่
ใกล้ถึงแล้วค่ะท่านประธาน พอดีรถติดมาก ฮัลโหลคุณโจ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับคุณนิดา ตอนนี้ผมอยู่แถวชานเมืองครับ
ฉันจะให้คุณไปตามจุดหมายที่ฉันส่งให้ตอนนี้ ด่วนเลย
ได้ครับคุณนิดา จะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ
อ้าว เลขาโจ ไปไงมาไงถึงได้มาที่นี่
อ๋อ พอดีว่าท่านประธานนิดาให้ผมมาพบที่นี่ ผมกำลังจะถามว่ามาทำไม แต่สายก็หลุดไปซะก่อนครับ ท่านผู้จัดการไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พอดีเลย ช่วยจัดการไอ้ขอทานสองผัวเมียนี้ให้ฉันหน่อย มันติดหนี้แม่ฉันแต่ไม่ยอมใช้ แถมทำท่าทีหัวหมออวดดี
นี่ พวกแกรู้จักไหมว่ากำลังพูดกับใครอยู่ นี่คือผู้จัดการเจื้อหมิง ระดับตำแหน่งผู้จัดการบริษัทยี่เฉิง หนึ่งในเครือบริษัทมังกรที่ทรงอำนาจที่สุดในย่านนี้ พวกแกซวยแล้ว
เป็นแค่ผู้จัดการกับเลขา แต่พูดจาโอ้อวดใหญ่โตกลับเป็นเจ้าของบริษัท น่าสมเพชจริงๆ
ดี แกว่าอะไรนะ แกรู้ตัวไหมว่ากำลังฆ่าตัวตายอยู่ ฉันให้โอกาสพวกแกครั้งสุดท้าย ก้มกราบขอโทษท่านผู้จัดการชื่อหมิงเดี๋ยวนี้ แล้วฉันจะให้อภัยพวกแก
เลขาโจ แค่ก้มอย่างเดียวมันไม่พอหรอก ต้องให้พวกมันเลียรองเท้าของฉันด้วย
ได้เลยครับท่านผู้จัดการ ได้ยินแล้วนี่ ทำเดี๋ยวนี้
อะไรนะ แค่ก้มกราบยังพอว่า นี่ต้องเลียรองเท้าด้วย มันมากเกินไปหรือเปล่า
นี่ยังถือว่าน้อยไปสำหรับพวกแกที่มาดูถูกผู้จัดการจื้อหมิง
ไม่เป็นไรผิงผิง เราไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ต้องขอโทษหรือทำอะไรตามที่พวกมันสั่งทั้งนั้น
ปากดีนักนะแก สงสัยต้องตบสั่งสอนซะแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่พวกนายคิดจะทำอะไร
ฮะ ท่านประธานนิดา ประธานใหญ่แห่งบริษัทมังกร ที่มีเครือข่ายบริษัทมากกว่า เจ็ดสิบ แห่งในประเทศ ท่านมาปรากฏตัวแล้ว สวัสดีครับท่านประธานนิดา กระผมจื้อหมิง เป็นผู้จัดการบริษัทอี้เฉิง หนึ่งในเครือของบริษัทมังกรครับ
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น
คืออย่างนี้ครับท่านประธานนิดา ไอ้ขอทานสองผัวเมียนี่มาก่อเรื่องวุ่นวาย เดี๋ยวผมจะจัดการมันเดี๋ยวนี้แหละครับ เฮ้ย ใครก็ได้ จับไอ้สองผัวเมียนี่ไปให้พ้นหน้าท่านประธานเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่พวกแกจะทำอะไร
ก็กำจัดไอ้ขอทานสองคนนี้ไงครับคุณนิดา
แกว่าใครเป็นขอทาน
ก็สองคนผัวเมียนี่ไงครับคุณนิดา
เหลวไหล พวกแกมีตาหามีแววไหม ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม ว่าพวกแกทำอะไรลงไป สวัสดีค่ะท่านประธานเฉิน ดิฉันขออภัยที่มาช้าทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้นะคะ
ฮะ อะไรนะ ท่านนิดดา ก้มหัวให้ขอทานสองคนผัวเมียนี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
นี่พวกแกยังไม่สำนึกอีกเหรอ แกรู้ไหมว่าพวกแกทำอะไรลงไป นี่คือคุณเฉิน ผู้ก่อตั้งบริษัทมังกรยักษ์ใหญ่ที่มีอำนาจมากที่สุดในย่านนี้ และมีเครือบริษัทมากกว่า เจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศ
อะไรนะ ผู้ก่อตั้งบริษัทมังกร มีอำนาจเหนือคนทั้งเมือง เป็นไปได้ยังไง ในเมื่อตาแก่นี้แต่งตัวเหมือนขอทาน จะเป็นประธานบริษัทผู้ก่อตั้งได้ยังไง ใช่ใช่ นั่นสิ แต่งตัวสกปรกแบบนี้นี่นะ ไม่น่าเชื่อเลย
ท่านเฉินตัดสินใจวางมือจากการทำธุรกิจ และมอบอำนาจให้ดิฉันเป็นคนจัดการแทนท่าน เพื่อที่จะได้มาใช้ชีวิตแบบสงบสุขเรียบง่าย อยู่นอกเมือง แต่ใครจะคิดว่าพวกแกจะมาทำให้ท่านไม่พอใจ หลังจากนี้พวกแกซวยแน่ ให้จัดการยังไงดีคะท่านประธาน
คำว่าขอทาน คำว่าคนขายผัก คำว่าชาวนาต่ำต้อย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายเป็นผู้จัดการของบริษัทอี้เฉิงใช่ไหม นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันปลดแกออกจากตำแหน่ง และให้ไปเป็นรปภรักษาความปลอดภัยที่โกดังเก็บของนอกเมือง ส่วนแม่แกที่คิดจะโกงทวงหนี้ไม่เป็นไปตามกฎหมาย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้ไปเป็นคนงานก่อสร้าง ถ้าใครขัดคำสั่งจัดการเด็ดขาดได้เลย
ฮะ อะไรนะ ได้โปรดท่านประธานเฉิน พวกเรามีตาหามีแววไม่ มองไม่ออกว่าท่านคือผู้ก่อตั้งบริษัทมังกร ได้โปรดเมตตาพวกเราด้วย แม่เพราะแม่คนเดียวนั่นแหละ
อ้าวไอ้ลูกเลว แกมาโทษแม่คนเดียวไม่ได้ แล้วแกเป็นผู้จัดการยังไง ถึงไม่รู้จักหน้าของท่านประธานใหญ่
ได้โปรดท่านประธาน ผมผิดไปแล้ว เพราะสองแม่ลูกนี้บังคับ ผมเลยต้องทำตามคำสั่งครับ
อ้าว ไอ้เลขาโจ แกมาโยนความผิดให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
หยุดทั้งหมด เด็กๆ มาลากตัวพวกนี้ออกไปให้พ้นหน้าฉัน
พี่ ที่แท้คุณก็คือผู้ก่อตั้งบริษัทมังกร ขอโทษค่ะ ที่มองไม่ออก นึกว่าคุณเป็นแค่ชาวบ้านขายผักธรรมดา
นี่ผิงผิง ก่อนที่ผมจะประสบความสำเร็จ ผมก็เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ อีกอย่างนี่ก็เป็นชีวิตที่ผมต้องการอยู่แล้ว อยากอยู่สงบสงบกับผู้หญิงที่รักผมด้วยใจ ไม่ใช่เพราะฐานะ
แต่ว่า ฉันมันแค่ชาวนาจนๆ จะไปเหมาะอะไรกับคุณล่ะคะ
พอเถอะผิงผิง อย่าดูถูกตัวเองอีกเลย เรากลับบ้านกันนะ